พื้นผิวของดวงจันทร์เต็มไปด้วยร่องรอยที่เกิดจากการชนกระแทกของวัตถุในอวกาศนับหมื่นแห่ง ซึ่งมีขนาดหลากหลายแตกต่างกันออกไป โดยนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า สาเหตุสำคัญมาจากการที่ดวงจันทร์ไม่เคยมีชั้นบรรยากาศ ที่จะช่วยปกป้องมันจากการถูกถล่มด้วยเศษซากอวกาศที่พุ่งเข้ามา นอกจากนี้ ดวงจันทร์ยังปราศจากพลังของธรรมชาติ อย่างลมหรือสายน้ำที่สามารถกัดกร่อนหรือปรับเปลี่ยนสภาพผิวได้ อีกทั้งยังแทบไม่มีการเคลื่อนไหวทางธรณีวิทยา ที่จะช่วยซ่อนหรือกลบเกลื่อนความเสียหายที่เกิดขึ้นตลอดช่วงเวลาหลายพันล้านปี และเมื่อมีการศึกษาการกระจายตัวของหลุมอุกกาบาตอย่างละเอียด นักวิทยาศาสตร์จึงพบว่า พื้นผิวของดวงจันทร์แทบจะเรียกได้ว่าอิ่มตัวไปด้วยหลุมอย่างสมบูรณ์ เพราะมีหลุมซ้อนหลุมที่ลึกลงไปเป็นชั้นๆ ไล่เรียงไปจนถึงระดับที่เล็กที่สุด สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับหลุมบนดวงจันทร์ก็คือ แม้ว่าหลุมบางแห่งจะมีขนาดใหญ่และบางแห่งจะเล็กมาก แต่กลับดูเหมือนว่าทุกหลุมจะมีความลึกที่ใกล้เคียงกันอย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นบนวัตถุขนาดใหญ่ในอวกาศ เพราะโดยหลักการแล้ว หลุมอุกกาบาตควรมีความลึกที่แตกต่างกันตามแรงกระแทก และขนาดของวัตถุที่พุ่งชนลงมา คำถามก็คือ เหตุใดหลุมอุกกาบาตบนดวงจันทร์จึงมีระดับความลึกที่สม่ำเสมอเช่นนี้ นั่นคือสิ่งที่น่าประหลาดใจอย่างยิ่ง และไม่สามารถอธิบายได้ด้วยหลักธรณีฟิสิกส์ในแบบที่เราเข้าใจกันอยู่ในปัจจุบัน เพราะในขณะที่หลุมอุกกาบาตบนโลกหรือดาวเคราะห์อื่นมีลักษณะที่แตกต่างกันไป แต่บนดวงจันทร์กลับมีหลุมบางแห่งที่มีความกว้างใหญ่เกินคาด และในจุดที่ถูกกระแทกก็ไม่ได้ยุบตัวลง แต่กลับนูนขึ้นมาหรือที่เรียกว่ามีลักษณะนูนเว้า ซึ่งหมายความว่ายังมีโครงสร้างบางอย่างที่นูนขึ้นอยู่ใต้พื้นผิว ไม่ใช่รอยยุบตามแรงกระแทกแบบที่ควรจะเป็น และสิ่งนี้เองที่ทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่า อาจมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ใต้เปลือกของดวงจันทร์ บางสิ่งที่แข็งแกร่งอย่างยิ่ง และสามารถต้านทานแรงกระแทกจากภายนอกได้ จนทำให้หลุมต่างๆ ไม่สามารถลึกลงไปได้มากเท่าที่ควรจะเป็น และถ้าจะมีสิ่งใดที่แข็งแกร่งถึงเพียงนั้น ก็อาจจะเป็นหินที่แข็งกว่าอย่างมาก แต่สิ่งนี้ดูจะเป็นไปไม่ได้ เพราะหากดวงจันทร์มีมวลเป็นหินแข็งในระดับนั้นจริงๆ มวลรวมทั้งหมดของดวงจันทร์ก็ควรจะมากกว่าที่เราวัดได้ หรืออีกทางหนึ่ง คืออาจมีวัตถุที่เป็นทรงกลมซ่อนอยู่ภายใน และทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้แรงกระแทกจากภายนอกสามารถเจาะลึกลงไปได้มากกว่านี้ คำถามสำคัญก็คือ ความลึกที่สม่ำเสมอของหลุมอุกกาบาตบนดวงจันทร์กำลังบอกใบ้อะไรกับเรา มันกำลังชี้ให้เห็นว่า ใต้ชั้นหินและฝุ่นผงของดวงจันทร์ อาจมีสิ่งกีดขวางที่เป็นโลหะซ่อนอยู่หรือไม่ และหากเป็นเช่นนั้น เหตุใดนักวิทยาศาสตร์กระแสหลักส่วนใหญ่จึงไม่เคยออกมายอมรับสมมติฐานนี้ นักทฤษฎีนักบินอวกาศโบราณบางกลุ่มเสนอแนวคิดว่า เหตุผลก็เพราะหากพวกเขายอมรับข้อสันนิษฐานนี้ ก็อาจหมายถึงการยอมรับอีกสิ่งหนึ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่า นั่นคือดวงจันทร์อาจกลวงอยู่ภายในก็เป็นได้ 20 พฤศจิกายน ปี 1969 ขณะที่ยาน Apollo 12 กำลังกลับขึ้นสู่โมดูลควบคุม ผู้บัญชาการชาวคอนราด และนักบินโมดูลดวงจันทร์อลันบีน ได้ปล่อยจรวดที่ใช้ในการยกตัวขึ้นจากดวงจันทร์ และให้มันพุ่งกลับไปยังพื้นผิวของดวงจันทร์อีกครั้ง ทันทีที่จรวดกระแทกพื้นดวงจันทร์ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่แค่การกระแทกธรรมดา แต่ดวงจันทร์กลับสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ราวกับว่ามันกำลังส่งเสียงดังกังวานเหมือนระฆัง และแรงสั่นสะเทือนนี้ก็ดำเนินไปนานกว่า1 ชั่วโมง นักวิทยาศาสตร์ได้ตั้งข้อสังเกตว่า การสั่นสะเทือนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นเบาะแสที่น่าสนใจในการศึกษาคุณสมบัติของพื้นผิวดวงจันทร์ สิ่งที่ทำให้การทดลองนี้น่าสนใจ คือการสั่นสะเทือนจากการกระแทกของจรวดไม่ได้หยุดลงทันที แต่กลับคงอยู่นานกว่า1 ชั่วโมง เหมือนกับว่าดวงจันทร์กำลังสะท้อนเสียงออกไปในอวกาศอย่างมีพลัง ด้วยความประหลาดใจนี้ ดร.แวร์เนอร์ ฟอน บราวน์ หัวหน้าภารกิจของ NASA ในขณะนั้น ได้ตัดสินใจที่จะทำการทดลองใหม่ในภารกิจ Apollo 13 โดยครั้งนี้พวกเขาเลือกที่จะใช้ชิ้นส่วนจรวดที่หนักกว่าเดิม เพื่อให้เกิดการกระแทกที่แรงขึ้น ผลลัพธ์ที่ตามมากลับทำให้ทีมวิจัยตกตะลึงอย่างมาก เมื่อดวงจันทร์ดังกังวานด้วยความแรงของการกระแทก และเสียงสะท้อนที่ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องถึงกว่า 3 ชั่วโมง แรงสั่นสะเทือนแผ่ลึกไปถึงชั้นใต้พื้นผิวของดวงจันทร์ถึง 20 ไมล์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน การทดลองนี้สร้างความสงสัยในหมู่นักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มว่า อาจมีบางสิ่งภายในดวงจันทร์ที่ทำให้มันสามารถสะท้อนเสียงได้ดีขนาดนี้ นักวิทยาศาสตร์ได้เสนอข้อสมมุติฐานที่ว่า อาจเป็นไปได้ว่าดวงจันทร์อาจจะกลวงไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเคยคิดไว้ ซึ่งความลึกลับนี้ยังคงเป็นคำถามที่รอคำตอบจากนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลก ในปี 1966 นักดาราศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์ชื่อดัง เอ็ดเวิร์ด เซกัน ได้เขียนหนังสือที่ใช้ชื่อว่า ชีวิตอัจฉริยะในจักรวาล ที่กำหนดความเข้าใจในเชิงวิชาการเกี่ยวกับองค์ประกอบของวัตถุในจักรวาลอันกว้างใหญ่ เขาได้เสนอว่า ดาวบริวารธรรมชาติไม่สามารถเป็นวัตถุกลวงได้ ซึ่งทฤษฎีนี้กำลังขัดแย้งกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะทำไมดวงจันทร์ถึงเกิดการสั่นสะเทือนหากมันไม่ใช่วัตถุกลวง สิ่งนี้ได้นำไปสู่ข้อสมมุติฐานที่ว่า ดวงจันทร์อาจจะเป็นวัตถุที่สร้างขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ต่างดาว นักวิจัยให้ความเห็นว่า มีบางส่วนของดวงจันทร์ที่อาจจะถูกขุดเจาะจนกลวง หากเป็นเช่นนั้น ก็มีโอกาสสูงที่มันไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่มันต้องเป็นสิ่งที่เกิดจากการสร้างสรรค์ในแบบที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ นี่เป็นคำถามสำคัญที่ว่า ใครจะมีความสามารถ ทักษะและเทคโนโลยีที่จะทำเช่นนั้น มนุษย์เรามักจะหลงไหลในดวงจันทร์มาตั้งแต่เริ่มแรก แม้ว่าจะมีทฤษฎีหลายข้อที่ถูกเสนอขึ้น แต่ถึงกระนั้นนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถบอกได้อย่างแน่ชัดว่า วัตถุท้องฟ้านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร พวกเขาต้องคิดค้นทฤษฎีที่แปลกประหลาดในการอธิบายการเกิดของดวงจันทร์ เพราะทฤษฎีแบบเดิมไม่สามารถอธิบายเหตุการณ์นี้ได้ และหนึ่งในทฤษฎีที่ดีที่สุดเกี่ยวกับการกำเนิดของดวงจันทร์นั้น คือการชนกันของวัตถุสองชิ้นอย่างมหาศาล ที่เกิดขึ้นในเวลาที่พอดีที่สุด การที่ดวงจันทร์มีขนาดที่สมบูรณ์แบบ จนสามารถทำให้เกิดสุริยุปราคาได้ เป็นสิ่งที่น่าทึ่งและน่าประหลาดใจ ขนาดของมันพอดีจนสามารถบดบังดวงอาทิตย์ได้อย่างแม่นยำ เส้นผ่านศูนย์กลางของดวงอาทิตย์นั้นใหญ่กว่าดวงจันทร์ถึง 400 เท่า และบังเอิญว่าระยะทางจากดวงอาทิตย์ถึงโลก ก็ไกลกว่า 400 เท่าของระยะทางจากโลกถึงดวงจันทร์พอดี นี่คือเหตุผลที่ทำให้ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ดูมีขนาดเท่ากันในท้องฟ้าของโลก ในทางเทคนิคแล้ว ดวงจันทร์ของโลกไม่เพียงแต่โคจรใกล้กว่าดาวเคราะห์ของมันมากกว่าที่มันควรจะเป็น แต่มันยังเป็นดวงจันทร์ที่มีวงโคจรที่สมบูรณ์แบบเป็นวงกลมที่สุดในระบบสุริยะ ซึ่งไม่มีดวงจันทร์ดวงใดที่มีลักษณะเช่นนี้ นอกจากนี้ ไม่มีดวงจันทร์ดวงไหนในระบบสุริยะ ที่มีบทบาทในการเสถียรภาพของดาวเคราะห์แม่ ได้เหมือนกับที่ดวงจันทร์ของโลกทำ การจำลองผลกระทบไม่นานมานี้แสดงให้เห็นว่า หากไม่มีดวงจันทร์ การเอียงของแกนโลกจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง และเราอาจจะไม่มีฤดูกาลอย่างที่เรารู้จักในปัจจุบัน โดยที่หากไม่มีฤดูกาล อาจทำให้การดำรงชีวิตบนโลกกลายเป็นเรื่องยากลำบาก ดังนั้น ดวงจันทร์จึงทำหน้าที่อย่างมหัศจรรย์ และมีความสำคัญในการสนับสนุนชีวิตบนโลก หากไม่มีมัน เราอาจจะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ที่นี่ได้ ในช่วงต้นทศวรรษ 1950 สาธารณชนชาวอเมริกันมีความสนใจอย่างไม่รู้จบในนิยายวิทยาศาสตร์ เวอร์เนอร์ ฟอน บราวน์มองเห็นการยึดมั่นในความเชื่อแบบนี้ เป็นโอกาสที่จะทำให้สาธารณชนร่วมฝันในการสำรวจอวกาศของเขา และเริ่มต้นแผนการที่จะเปลี่ยนนิยายวิทยาศาสตร์ให้กลายเป็นความจริง ในปี 1952 เขาได้จับจินตนาการของผู้คนด้วยชุดบทความที่มีภาพประกอบในนิตยสารคอลลิเย่ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงชีวิตในอวกาศ หลังจากที่สหภาพโซเวียตได้ปล่อยสปุตนิกในปี 1957 และกลายเป็นประเทศแรกที่ส่งวัตถุที่มนุษย์สร้างขึ้นไปโคจรรอบโลก ความสนใจของอเมริกาในอวกาศก็เริ่มคึกคักมากขึ้น และในปีต่อๆมานั้น ฟอน บราวน์ได้นำทีมออกแบบที่ส่งดาวเทียมอเมริกันดวงแรกขึ้นสู่อวกาศ และทำการส่งมนุษย์ขึ้นไปโคจรรอบโลก ทั้งหมดนี้เกิดจากจรวดที่พัฒนาจากการออกแบบ V2 ของฟอน บราวน์ เมื่อวันที่ 20 กรกฎาคม ปี 1969 เวอร์เนอร์ ฟอน บราวน์วัย 57 ปี ได้ชมจากภายในห้องควบคุมภารกิจ ขณะที่มนุษย์คนแรกในประวัติศาสตร์ได้เหยียบพื้นของดาวเคราะห์อื่นนอกเหนือจากโลก นี่คือก้าวเล็กๆสำหรับมนุษย์ แต่เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับมนุษยชาติ ฝันในวัยเด็กของเวอร์เนอร์ ฟอน บราวน์ซึ่งหลายๆคนเคยเรียกมันว่าเป็นไปไม่ได้ ได้กลายเป็นความจริงในที่สุด การบรรลุภารกิจนี้กลายเป็นความจริงแล้ว มนุษย์ได้ทำสิ่งที่เคยเป็นเพียงแค่ฝันให้กลายเป็นความจริง จากการใช้รถม้าถึงการเดินทางสู่ดวงจันทร์ภายในเวลาเพียง 60 ปี มันเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณในด้านเทคโนโลยี เป็นการระเบิดทางวิทยาศาสตร์ที่น่าเหลือเชื่อว่ามนุษย์สามารถก้าวไปไกลได้รวดเร็วขนาดนี้ การไปยังดวงจันทร์นั้นจำเป็นต้องมีการคำนวณทางวงโคจรที่แม่นยำอย่างยิ่ง โอกาสที่เราจะพลาดดวงจันทร์หรือไม่สามารถดึงเข้ามาในวงโคจรนั้น อยู่ที่แค่เพียงเศษส่วนเล็กๆขององศาในเส้นทางที่กำหนด ความสามารถในการปรับแก้โคจรในเวลาจริง และเปอร์เซ็นต์เล็กๆของความเร็วที่เข้ามา แต่แล้วเวอร์เนอร์ ฟอน บราวน์ได้รับข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการคำนวณนี้จากที่ไหน ไม่เพียงแค่การส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ แต่ยังต้องพาคนเหล่านั้นกลับมายังโลกได้อย่างปลอดภัย ข้อมูลเช่นแรงดึงดูดของดวงจันทร์ที่ถูกต้อง ความเร็วที่จำเป็นในการหลุดจากวงโคจรของโลก หรือผลกระทบของรังสีอวกาศต่อยานนั้นมาจากไหนกัน ฟอน บราวน์ไม่ต้องการเพียงแค่ส่งมนุษย์ไปดวงจันทร์ และนำพวกเขากลับมาเท่านั้น เขาหมายถึงอาณานิคมในอวกาศ อาจเป็นไปได้ว่า ฟอน บราวน์ไม่ได้ถูกนำทางโดยปัญญาประดิษฐ์ของมนุษย์เท่านั้น แต่การบรรลุความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในการเดินทางสู่ดวงจันทร์ จริงๆ แล้วอาจจะเป็นสิ่งที่ทำได้ด้วยความช่วยเหลือจากเทคโนโลยีจากมนุษย์ต่างดาว